ต้มตุ๋นต้มตุ๋นสตีดแม่สตีดแม่หอยล้างมือฮะหอยล้างมือต้มรักแม่หอยล้างมือเปลี่ยนละเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาไปก็ร้อยก็เป็นขึ้นไปเลยต้มเลยต้มเลยต้ม มีคนนักโทษสีบบอะเราผมเลีงใหไม่แหงบัดเดี๋ยวเนาะ วิดีโอหดไปสไลด์เอาบิทไซด์วิดีโอให้กับาีะ ล็กเ็กนะได้ละขายอยู่ด้กันอจับง่บงลไดละยุกขึ้นหลังเนาะยุกขึ้นหลังยุกขึ้หลังมันแค่ปงจับปงล้วจับปงแล้วมาหลังได้ไหม

ấy mấy thế nào nó cho có được không